ลูกปืนล้อเนี่ย มีความสำคัญนะถ้าติดตั้งไม่ดีติดตั้งแบบผิดวิธี มีปัญหาไฟโชว์แน่นอนไฟ เอ บี เอส เนี่ยจะโชว์นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับลูกปืนล้อนะลูกปืนล้อเป็นตับเดียวนะครับ สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง ไอแมน คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม อะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นเคมีภัณฑ์ไอชิน สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะเนี่ยคันนี้มาด้าสามตัวเก่า มีปัญหาสองอาการนะครับหนึ่งก็คือ เพลาขับหน้ามีปัญหาแล้วก็สองลูกปืนล้อเนี่ยแตกนะ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องลูกปืนล้อดีกว่านะครับ ลูกปืนล้อเนี่ย มีความสำคัญนะถ้าติดตั้งไม่ดีติดตั้งแบบผิดวิธี มีปัญหาไฟโชว์แน่นอนไฟ เอ บี เอส เนี่ยจะโชว์นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ลูกปืนล้อนะลูกปืนล้อเป็นตับเดียวนะครับของตระกูลมาด้านะวันนี้เอามาด้าก่อนแต่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ลูกปืนแบบเนี้ยนะมันใช้กันหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ Honda Toyota ก็ใช้มิตซูก็ใช้นิสสันก็ใช้นะเวลาเราอัดเข้าอัดออกเนี่ยต้องดูด้วยว่าทางไหนมันเป็นทางไหนเดี๋ยวจะมาบอกกันว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องติดตั้งยังไงนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ นี่วิธีเอา ลูกหมากคันชักออกต้องใช้เครื่องมือพิเศษยันด้วยบล็อกที่ใช้ก็คือไอแมนเนี่ยนะตัวแรงนะครับเอายันออก เนี่ยเห็นไหม ง่ายบล็อกไอแมนตัวนี้เจ๋งเนี่ยนะ ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างวิวถอดคอม้าออกมาอัดนะมาดูเพลาขับกันก่อน นี่เพลาขับของเขา เส้นโคตรยาวเลย ยาวมากๆเป็นเมตร นี่นะ ลูกค้าเจ้าของรถเนี่ยปล่อยให้ยางหุ้มเพลาขับเนี่ยเนี่ยนะ ยางหุ้มเพลาขับตัวเนี้ยมันขาดขาดนานนะครับ ขาดจนลูกปืนแตก มันจะมีตับลูกปืนกลมๆช่างป่านมาลื้อตรงนี้ให้ดูหน่อยดินี่เดี๋ยวจะให้ดู หน้าตาลูกปืนเขาถอดตรงนี้ นี่นะตอนนี้เหลือแต่แกนแล้ววิ่งมาได้ไงก็ไม่รู้เห็นไหมมีแต่ฝุ่น ฝุ่นทั้งนั้นเลยสนิม ดีว่าวิ่งมาถึงอู่นะเนี่ยเห็นไหม แตกละเอียดเนี่ยแกะให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะดูว่าลูกปืนตับเนี่ยมันเป็นยังไงเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มาด้าไม่ค่อยได้รื้อเอา ถอดออกมา ถ้าเกิดว่าไปถ่ายน้ำมันเครื่องไปเช็คช่วงล่างอะไรเงี้ยเห็นยางหุ้มเพลาขับมันขาดลักษณะเนี่ยนะ รีบเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจระบีแล้วก็เปลี่ยนยางหุ้มเพลาขับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเพลาขับทั้งเส้นอย่างเงี้ยหลายพัน ของเทียมก็หลายพันแล้วของแท้เป็นหมื่นนะครับอันตรายต่อเงินในกระเป๋ามากๆเนี่ยเดี๋ยวให้ช่างป่านรื้อให้ดู ฝั่งเนี้ยรู้สึกจะยังโอเคอยู่เอาตีตัวเล็กออกด้วย เห็นนะ มาดูหน้าตาข้างในมันว่ามันเป็นลักษณะท่าทางยังไงนะครับ รื้อไม่ยาก ถ้ามันออกมาข้างนอกอย่างนี้แล้วเนี่ยรื้อง่ายมากนะ นี่เอา ถอดออกมา ถอดดิ นี่เห็นไหม ลูกปืนไม่เหมือนกันนะ เนี่ย จระบีเขาจะอยู่อย่างนี้มันจะต้องมีจระบีหล่อเลี้ยงอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ ถ้ายางหุ้มเพลาขับไม่ขาดเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้แต่ฝั่งนี้เนี่ย มันจะเป็นลูกปืน สวมหนึ่งสองแล้วก็สามแล้วก็ยัดเข้าไปใน หัวเพลา หัวกะโหลกมันเนี่ย อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ยางหุ้มเพลาขับคันนี้เนี่ยเสียดายมาก ของแท้ของติดรถเนี่ยพังนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะ เละเทะไปหมดนะครับ มาเดี๋ยวมาดูหน้าตาลูกปืนล้อกันเอาช่างวิวรื้อเลยออกยัง ช่างวิวกำลังรื้ออยู่ นี่นะหน้าตาลูกปืนล้ออันนี้มันเป็นของมาสด้าสาม ล้อหน้าอันนี้เป็นของมาสด้าสอง สังเกตว่าจะใหญ่เล็กไม่เท่ากันอันนี้มาให้ดูตัวอย่างนะครับ เป็นตัวเก่าทั้งคู่นะ ถ้าเป็นมาสด้าสามเนี่ยจะตับใหญ่กว่าเล็กน้อย นี่นะเห็นไหม ถ้ามาสด้าสองจะเล็กๆนะครับ นี่ ด้าน หน้าของลูกปืน อันนี้ด้านหลังนี่นะสังเกตว่าตัวบ่าเนี่ยเห็นไหมตัวบ่าสีจะไม่เหมือนกันนะครับน่าจะเคยทำคลิปสั้นลงให้ดูแล้วนะอันนี้มาย้ำเตือนเพราะว่าเกี่ยวกับงานช่วงล่างลูกปืนล้อเนี่ยไม่ค่อยลงให้ดูนี่นะ เนี่ยเห็นไหม จะไม่เหมือนกันสีไม่เหมือนกันนี่นะแล้วมันมีความหมายด้วยไอ้สีไม่เหมือนกันเนี่ยนะมาขอ feeler gauge หน่อยดิ เนี่ย ถ้าเกิดว่า เราลองเอา feeler gauge เอาตัวบางๆเลยช่างช่างป่านเอาตัวบางสุดเลย เนี่ยเห็นไหม ถ้าเอามาแตะตรงนี้ จะเป็นเหล็กธรรมดา เนี่ยเห็นไหม แต่ถ้ามาแตะอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นแม่เหล็ก มันจะดูดอยู่นิดนึงเห็นไหมดูดตึ๊บตึ๊บเห็นไหม เป็นแม่เหล็กของมาสด้าสองเหมือนกัน เนี่ย อันนี้ไม่ดูดเลย ฝั่งนี้ไม่ดูดเลยเห็นไหม ส่วนฝั่งนี้เป็นสีดำ จะดูดนิดนึง เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ดูดเหมือนกัน เนี่ยอันนี้ก็ดูดเห็นไหม เวลาเราดูนะครับเราก่อนที่จะรื้อ อันนี้ถอดคอม้าออกมาแล้วช่างป่านเช็ดให้หน่อย นี่นะ เช็ดเช็ดเช็ด เดี๋ยวถอดเอาช่างบิวถอดเซนเซอร์ เอ บี เอส เขาออกก่อน เดี๋ยวมันจะได้รับความเสียหาย นี่ อ่า ถอดออก นี่นะ เวลาเราดูเนี่ย ทางฝั่งของ ที่เป็นแม่เหล็กแบบเนี้ยนะ จะต้องหันไปทางเซนเซอร์ เอ บี เอส อย่างเดียวนะครับ เซนเซอร์ เอ บี เอส ก็คือตัวนี้นี่นะ จะต้องหันไปทางเซนเซอร์อย่างเดียวนะครับ จะต้องไม่หันไปทางอื่น ตัวไอเนี่ยนะ ตัว ที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยนะ อ่านี่นะเซนเซอร์ เอ บี เอส ออกมาแล้ว นี่ หน้าตาเขา มันจะต้องหันมาฝั่งนี้ เห็นไหม นี่ ช่างป่านเอากระดาษเช็ดเช็ดให้หน่อยดิ หมุนไป หมุนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หมุนแล้วก็เช็ดเออนั่นแหละ มันเป็นฝุ่น นี่นะเดี๋ยวจะทดสอบให้ดู ก่อนที่เราจะถอดเราต้องสังเกตดูด้วยนะครับ นี่เห็นไหม มันจะดูดนิดนึง ดูดเป็นแม่เหล็กเลยเห็นไหม เวลาอัดเนี่ย อัดออกอัดเข้าเนี่ย ทุกรุ่นที่เป็นลูกปืนแบบนี้ เห็นนะ ลูกปืนแบบฝั่งหนึ่งเป็นใสๆเงาๆอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีค้ำๆสีดำๆเนี่ยนะ ต้องสังเกตดูด้วยดูอะไหล่ก่อนแกะดูกล่องอะไหล่ว่า มัน มีกำหนดทิศทางหรือเปล่าอย่างตัวเนี้ยเขากำหนดทิศทางให้ ไอเป็นฝั่งแม่เหล็กเนี่ยอยู่ด้านในอยู่ฝั่งเซ็นเซอร์ เอ บี เอส เซ็นเซอร์ เอ บี เอส จะมารับตัวนี้รับสัญญาณจากตัวนี้นี่ ว่าล้อมันหมุนกี่รอบ มันจะเอาล้อทั้งสี่ล้อเนี่ยมาประมวลผลว่าฝั่งไหนมีการหมุนผิดปกตินะครับมีการลื่นไถลอะไรเงี้ย เนี่ยนะเห็นไหม มีหลายท่าน บอกว่าไปเปลี่ยนลูกปืนล้อมาหลังจากเปลี่ยนลูกปืนล้อแล้วไฟ เอ บี เอส โชว์ผิดปกติ เป็นเพราะอะไร ก็เป็นไปได้ว่า ช่างอาจจะอัดลูกปืนล้อผิดทางนะครับอาจจะอัดเอาฝั่งนี้ขึ้น พอเซ็นเซอร์ เอ บี เอส มันมารับสัญญาณ มันหาสัญญาณไม่เจอมันก็ฟ้องว่ามีปัญหานะครับ นี่เห็นไหม เราต้องอัดเอาฝั่ง ตัวนี้ขึ้นตามปกตินะครับดูเอาว่ารถรุ่นนั้นๆเนี่ยที่กำลังจะรื้อเนี่ย มัน กำหนดในนอกไว้ฝั่งไหนอย่างมัดด้าเนี่ยกำหนดให้ สีดำอยู่ฝั่งในเราก็ต้องอัดให้ถูกต้องนะครับ
A few minutes later.
วิธีการอัดลูกปืนล้อ นี่สำหรับมัดด้าเนี่ยนะ ผมเดานะว่า ฝั่งข้างในฝั่งเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน่าจะมีปินล็อกอยู่ เราจะอัดเอาเพลาออกก่อน เพลาตัวกลางเนี่ยนะ วางชิ้นงานให้มันเสมอนะครับแล้วก็หา แบบอัด เนี่ย ทำไมเสมอก็หาอะไรลองสักนิดหน่อยนะครับ เคยเห็นเขามีตัวกระตุกขายแต่ไม่ได้ใช้อ่ะเพราะว่ามีแท่นอัดไฮดรอลิกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าร้านไหนไม่มี แท่นอัดใช้ตัวกระตุกก็ได้นะมันจะมีตัวกระตุกเป็นแบบมาล็อกกับน็อตล้ออะไรเงี้ยแล้วก็กระตุกออกก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่เคยใช้นะยังไม่เคยใช้เลย เนี่ยลองชิ้นงานให้มันเสมอนะครับ แล้วก็อัดเอาแกน ออกซะก่อนนี่นะ อ่ะโยกไป นี่อัดเอาแกนแกนเพลานะออกก่อนนะครับ ค่อยๆ อ่าไป เออเอายกไป นี่นะ ไปยาวเลยทีนี้เอาช่างบิวรับรับดุม นี่นะอัดไม่ยากนะครับถ้ามีเครื่องมือพร้อมนะครับ นี่ นี่หลุดแล้วเห็นไหม จะมี ลูกปืนตับนอกติดออกมาด้วยลูกปืนตับนอกเนี่ยอันตรายห้ามใช้ไขควงสับนะ ไขควงแบนห้ามสับเด็ดขาดเอาลองพลิกขึ้นมาดิ เป็นไง มีปินล็อกไหม ขอดูหน่อยเนี่ยเห็นไหม มีปินล็อกจริงๆเอาคีมมาคีมหุบมา ปินล็อกตัวเนี้ย ต้องระวังนะครับต้องใส่ให้ลงล็อกไม่งั้นเดี๋ยวล้อวิ่งออกมาข้างนอกนะสำหรับบ่าลูกปืนเนี่ยนะที่มันติดกับ เพลาเนี่ยนะ เพลาล้อเนี่ย ต้องใช้เครื่องมือพิเศษแบบนี้นะครับในการอัดออก จะเป็นเครื่องมือแบบไปคีบ บ่าลูกปืนนะห้ามเอาไขควงสับเพราะว่าถ้าเกิดบ่าลูกปืนแตกเนี่ยมันอันตรายนะครับเข้าตาตาบอดเลยนะเนี่ย เอาเป็นตัวถาดอัดดีกว่าเป็นแบบอัดอะนะ ซื้อมาตัวก็หลักพันนะครับแข็งแรงทนทานใช้ได้หลายงาน นี่ ขันเข้าไปล็อก นี่เห็นไหม เนี่ยแบบนี้จะมาตรฐานกว่านะครับแล้วก็ไม่อันตรายช่างด้วยนะ นี่ แล้วก็ขันหนีบ ประแจเบอร์สิบเก้านะ ขันหนีบเข้าไป แบบนี้ ขันให้แน่นแล้วก็ไปอัดออกนะครับ พอเราขันแน่นแล้วก็ นี่นะ ขึ้นแท่นอัดเหมือนเดิมนะครับ อัดเต็มหน้าได้ไหมช่างวิว ไม่ได้ใช่ไหมต้องเอียงใช่ไหม ต้องเอียงเอียงนิดนึงมันติดแล้วก็หา แบบ เอายาวไปอีก หาเหล็กส่งนะครับ นี่นะ แล้วก็ถีบออกไปเลย นี่เห็นไหมออกแล้วง่ายๆออกไหม
ไม่ออก
ต้องขันนะมันดิ้นแล้วแหละ มันดิ้นแล้ว ดิ้นออกแล้วเห็นไหมเนี่ย ขันให้มันแน่นขึ้นไปอีก ตะกี้พอจังหวะมันดิ้นเนี่ย ตัวนี้หลุด เนี่ยขันหนีบเข้าไป ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับ แบบนี้มาตรฐานกว่า เคยนะเคยตีตีไอตัว บ่าลูกปืนชั้นในเนี่ยลูกน้องโดน สะเก็ดมันฝังเข้าไปในแขนเลยนะครับ นอนโรงพยาบาลเป็นเดือนอันตรายนะอันตรายมากๆพวกนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ อย่าไปใช้ไขควงสับเด็ดขาด ไม่งั้นเขาไม่ทำเครื่องมือพิเศษมาหรอก เนี่ยขันเข้าไป ขันหนีบเข้าไปเยอะๆ อ่า โอเค ได้ยัง มาอัดต่อเนี่ยแล้วก็เอาขึ้นแท่นอัดเหมือนเดิมนะครับ อ่า ทีนี้ก็ถีบออกได้เลย เห็นไหม ออกง่ายๆนี่ ชิ้นงานเราไม่เสียหายด้วย เห็นไหม นี่ออกง่ายมากนะครับ นี่พวกบ่าพวกอะไรเนี่ยไม่มีรอยสึกเลยนะครับ มาถึง ตับลูกปืนที่ติดอยู่กับคอม้าเอาปิ้นล็อกออกก่อนนี่นะ ปิ้นล็อกอยู่ข้างในเนี่ย นี่ ค่อยๆหนีบแล้วก็เอาไขควงแบนนะ ค่อยๆงัดออก อ่า ค่อยๆนะ นี่ ระวังดีดเข้าตาด้วยนะ แข็งมาก อ่างัดค่อยๆงัดออกนั่นแหละ อ่า อ่าออกแล้วนี่เห็นไหม ปินล็อกตัวนี้อย่าลืมใส่ด้วยนะ ทีนี้เราอัดตัวลูกปืนที่ติดอยู่กับคอม้าเนี่ยออกนะครับ การอัดลูกปืนที่ติดอยู่กับคอม้าก็ อัดเหมือนกันแต่ว่าหาแบบรองนะครับแบบรองให้มันใหญ่กว่ารูคอม้านะ แล้วก็หา เหล็กนะครับ เหล็กอะไรก็ได้ เนี่ยมาถีบออกอย่างนี้ อ่าแล้วก็อัดออกนี่นะ ค่อยๆอัดไปเรื่อยๆ นี่ นี่เบาก่อนช่างหมูเนี่ยมันจะมาเกยเอง เห็นไหมต้องระวังมันจะมาเกยกับรูดูดิตรงไหม ฝั่งขวาเนี่ยเนี่ย ตรงนี้เห็นนะ
ให้มันสุดก่อนนะ
อ่ะ นี่ ต้องค่อยๆนะครับต้องระวังเดี๋ยวชิ้นงานจะได้รับความเสียหาย ค่อยๆอัดไป นี่ อ่า นี่ออกแล้ว เห็นไหม วิธีอัดเข้าก็อัดสวนกับฝั่งทางออกนะอัดข้างหน้าเนี่ยเข้าไปทาจระบีสักนิดนึงนะครับ อย่าลืม เราต้องกำหนด ทางฝั่งของลูกปืนด้วยอย่าหลงนะครับเพราะว่าถ้าอัดออกอีกทีเนี่ย สมมุติว่าเราอัดผิดด้านนะนะมันเสี่ยงที่จะทำให้ลูกปืนเนี่ยเสียหายนะครับ นี่ ใช้แบบอัด นี่ค่อยๆอัดลงไป อัดเข้าเนี่ยจะง่ายนะอัดออกเนี่ยค่อนข้างจะ ยากยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าต้องหาแบบหาแบบมาเหยียบบ่าลูกปืนนะครับยุ่งยากสักนิดนึง บางทีก็ต้องใช้ค้อนเนี่ยตีช่วยนะครับ เนี่ยถ้ามันตรงแล้วมันจะเข้าง่ายๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ตรงละเข้าง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหม เข้าแล้ว ง่ายมากนะครับ อ่าพอเข้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มาใส่ปินล็อกนะครับ นี่เห็นไหม เข้าแล้ว มาใส่ปินล็อกกันทีนี้ นี่ปินล็อกก็ใช้ตัวเดิมไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าเกิดว่ามันไม่เบี้ยวไม่เสียหายนะก็ใช้ตัวเดิมได้นะครับไม่มีปัญหา นี่ วิธีการใส่ก็ใส่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นของพวก Ford Ranger นะ Ford Ranger ตัวใหม่เนี่ยใส่โคตรยากเลย มันแข็งนะครับแข็งมากแต่ของรถเก๋งเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก แข็งอยู่ใช่ไหม พอได้ อ่าอีกนิดนึง เกือบเกือบเกือบ นิดนึงค่อยๆใจเย็นๆจะหัวร้อนกับไอ้ขั้นตอนใส่ปินล็อกนี่แหละนะ นี่เอาบีบเข้าไปนี่โอเคเกือบสุดแล้ว นี่ค่อยๆไล่เข้าไปนี่เห็นไหม เกือบลงแล้วอีกนิดเดียว อ่าโอเคอีกนิดนึง นิดนึง เอาค้อนตีไล่ก็ได้ ค้อนนะค่อยๆเคาะ นี่เห็นไหมเข้าแล้ว ทีนี้เอาผ้าเช็ดคราบจระบีออกเช็คดูว่า ปินล็อกเนี่ยมันลงบ่าดีไหมนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะอันตราย เดี๋ยวล้อวิ่งออกข้างนอก ใช้ได้ไหม เห็นไหม เคาะเช็คสักนิดนึงมันลงล็อกลง ที่อยู่มันหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็มาอัดตัวนี้ อัดเพลาเนี่ย เข้าไปใน รูเหมือนเดิมนะครับจะระบีทาข้างในในรูมัน แล้วก็ไปทาที่เพลานะนี่ อ่าโอเค เปลี่ยนลูกปืนล้อรถเก๋งนะค่อนข้างจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดูดบ่าลูกปืนหรือว่าเป็นแท่นอัดไฮดรอลิกนะครับ ต่างจากลูกปืนล้อของรถปิกอัพนะบางรุ่นอย่างพวก ดี-Max ที เอฟ อาร์ อะไรเงี้ยนะเป็นลูกปืนสองตับเครื่องมือก็ใช้น้อยกว่านะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกปืนรถเก๋งเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องมือพิเศษอย่างน้อยๆต้องมีแท่นอัดไฮดรอลิกนะครับถ้าไม่มีเนี่ยทำงานไม่ได้นะ ทีนี้ก็จัด ดุมคอม้าเนี่ยนะ ขึ้นแท่นอัดนะครับ นี่ อัดเข้าไป ค่อยๆจัดให้มันตรงใจเย็นๆนะ ลูกปืนเราจะได้ไม่เสีย นี่เข้าแล้ว ตอนระหว่างอัดก็ หมุนหมุนคอม้าหน่อยนะดูว่ามันขัดมันติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับ อ่า สุดยัง อ่าสุดแล้วเรียบร้อยนี่นะ ไหนมาดู เห็นไหมนี่ เห็นไหม ต้องระวังตรงนี้นะครับ อย่าอัดผิดด้านเด็ดขาด ถ้าอัดผิดด้านอะไรอะไรเกิดขึ้น ไฟ เอ บี เอส จะโชว์นะครับขยับรถนิดเดียว ไฟ เอ บี เอส โชว์ทันทีเลยเพราะว่าตัวส่งสัญญาณที่จะมาจับ เอ บี เอส จะมาจับนะนะมันมันไม่มีนะครับเราใส่ผิด ฝั่งนะครับทำให้ไฟเนี่ยโชว์ เราอัดตอนอัดเข้าเนี่ยมันมีจระบีนะครับสกปรกตรงเนี้ย เราต้องล้างทำความสะอาดด้วยอ้าวช่างหมูฉีดเห็นไหม ต้องล้างทำความสะอาดเอาพวกคราบจระบีออกให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาติดที่หน้า contact ของ เซนเซอร์ เอ บี เอส แล้วบางทีไฟโชว์ก็มีไฟโชว์เพราะว่าเซนเซอร์ เอ บี เอส เนี่ยสกปรกนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดเช็ดดีๆนี่นะเช็ดในร่องมันดีๆเอาจระบีออกให้หมดนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่นะ อย่าลืมนะครับ ฝั่ง นี่ ฝั่งที่เป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยนะ ต้องหันหาเซ็นเซอร์ เอ บี เอส เสมอเนี่ยช่างหมูยังไม่หมดนะ ล้างดีๆหน่อยเอาลมมาเป่าด้วยก็ดีนะ เนี่ย ตัวเนี้ยนะ เนี่ย ตัวบ่า บ่าตัวเนี้ยนะต้องหันหาเซ็นเซอร์ เอบี เอส ตลอดนะครับอย่าสลับกับข้างนะแล้วก็ตัวนี้อยากจะเตือนกันไว้ด้วย ยางหุ้มเพลาขับ ถ้าขาดรีบเปลี่ยนถ้าสังเกตเห็นรีบเปลี่ยนทันทีนะครับมันทำให้เสียเงินหลายพันเนี่ยนะ เพลาขับเส้นยาวๆเงี้ยหลายพันถ้าเกิดว่าเป็นของแท้ก็หลักหมื่นนะครับ ต้องเปลี่ยนทันทีที่เห็นนะถ้าเกิดว่ายางหุ้มเพลาขับมันขาดนะครับ แล้วก็ ลูกปืนล้อ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่มี เอ บี เอส ก็สังเกตดูดีๆว่ามันฝั่งไหนมันอยู่ในฝั่งไหนมันอยู่นอกนะครับจะได้ไม่เสียเงินหลายรอบนะครับเพราะว่าบางทีอัดผิดปุ๊บจะต้องมาแก้งานให้ลูกค้า เดี๋ยวก็เข้าเนื้อกันอีกนะช่างเพราะว่ากำไรมันก็ได้ไม่เท่าไหร่นะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไหมครับถ้าเกิดมันมีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ